บอมเบย์มันจะหวานกรอบคล้ายๆอันนมสดแต่ว่าถ้ามันบ่มันเบิดฝนมันก็สิแซ่บกว่านมสด
ถุงเท่าไหร่ก่อน
ห้าสิบบาทจ้า ปื๊ดบักแข้งแต่ว่ามื้อนี้มีแต่คนไข้
ผูกได้งาม
ยังก่อค่ะ
ผูกได้ดี
<laughs>
เมื่อย ถุงใดถุงใดก็สิคือกัน
เลือกเลยค่ะ
อ่ะถุงนี้
หนูล้างเรียบร้อยแล้ว
ล่าง
ล้างเรียบร้อยให้พร้อมกินเลยจ้ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
โอ้บอมเบย์ว่าติ
แมนบอมเบย์
ล่างแล้วว่าติ
ถ้าถ้ามันเบิดฝนมันก็สิกรอบกว่านี้คือมีแต่เหรียญบาทได้ค่ะยา
อืม
สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไป
น่า
ละล้นไปนะ
น่าสิเอาอันไปตั้งหม้องนี้เนาะได้ไหม
มันถ้านางหันรถมันล้มวืบจังซี่ไหมคะ
แต่ มองบ่เห็นเลยเมื่อกี้
แม่นบ่
อืม
<laughs>
ได้ขับรถตีกลับมา